วันนี้มารีวิวของที่ไปซื้อที่ตลาดมาอีกแล้วจ้า อันนี้เป็นขนมนมสาว แม่ค้าเขาเรียกขนมนมสาวบ้านเราก็ขนมเทียน แต่ว่าที่เนี่ยเขาไม่กินไส้ไม่กินไส้เค็มกันนะ ไม่มีไส้เค็มขายนะ เขามีแต่ไส้หวานขาย ขนมนมสาว เดี๋ยวกี่ลูก เดี๋ยวนับให้ดู กี่ลูกเอ่ย สองลูก สี่ลูก หกลูก แปดลูก แปดลูกยี่สิบบาท
อืมก็ไม่แพง
แปดลูกยี่สิบบาท ขนมนมสาวจ้า ต่อไป บัวลอยของคุณยายค่ะ สิบบาท ลูกนี้เลยหากินยาก
อะไรไอ้มันติดใช่ไหม
มะฟิดจ้ะ <laughs> มะฟิด คุณยายทายซิลูกเท่าไหร่
ยี่สิบ
ไม่ถูกค่ะ ให้อีกรอบหนึ่ง
สิบบาท
ไม่ถูกอ่ะ รอบสุดท้าย
ห้าบาท
อ่ะ ถูกต้อง ลูกละห้าบาทค่ะ มะฟิด ต่อไป นี่ ฟางตุ้ง
ต้มจิ้มน้ำพริกเลย
แกงจืดก็ได้ ต้มจืดก็ได้ คุณยายเท่าไหร่คะคุณยาย สองมือ
สิบบาท
สองมือโอบ ใช่ ถูกต้อง สองมือโอบ สิบบาทจ้ะ ฟางตุ้ง สิบบาท สองมือโอบนะจ๊ะ ฟางตุ้ง สิบบาทจ้า
นี่
แล้วก็
ไปซื้ออะไรก็มา
มี มีไก่ฮ่องเต้ อันนี้ตับ อันนี้ไม้ละห้าบาท ไก่ย่างฮ่องเต้ค่ะ ไม้ละห้าบาท ซื้อมาอยู่กี่ไม้ ไก่ฮ่องเต้สี่ไม้ แล้วก็เนื้อไก่ เนื้อไก่อีกห้าบาท สองไม้ แล้วก็ตับอีกสองไม้ ถุงนี้เท่าไหร่ ถุงนี้สี่สิบห้าบาทนะ นี่เลย ร้านเด็ด ร้านเด็ดประจำหมู่บ้าน ลูกชิ้น ไม้ละห้าบาท ซื้อมาฝากคุณยาย ไส้กรอก ไม้ละห้าบาท มีอันเนี้ยที่ไม้ละสิบบาท เป็นไส้กรอกข้าวเนี่ย ไม้ละสิบบาท เขาก็จะมี มีพริกมาให้ แล้วก็นี่ มีน้ำจิ้ม มีผัก มีขิง นี่ขิง ผัก น้ำจิ้ม แล้วก็มีถ้วยมาให้ ถุงนี้ก็ไม้ละห้า ไม้ละห้า สี่ไม้ยี่สิบ แล้วก็ไส้กรอกอีกไม้หนึ่งเป็นสามสิบบาท วันนี้ไม่ได้ซื้อกับข้าวมา เพราะว่าไม่มีกับข้าวขาย ก็มีอยู่แหละ แต่ว่า เอ่อ กับข้าวที่บ้านมีแล้ว นี่แล้วค่ะ จบการรีวิวค่ะ วันนี้ก็ใช้เงินไปเท่าไหร่ เดี๋ยวนับดูก่อนนะ อันนี้ยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบ แล้วอันนี้ สามสิบ เป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ถุงนี้สี่สิบห้าบาท เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เป็นเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ร้อยสิบ ร้อยสิบห้า มาฟิตอีกเป็นร้อยยี่สิบบาท ร้อยยี่สิบบาท แล้วก็ แล้วก็ไป ไปยืนกินที่ร้านอีกสองไม้ สิบบาท เป็นร้อยยี่สิบ เป็นร้อยสามสิบ เป็นร้อยสามสิบ แล้วก็แจกหมาอีกสี่ สี่ไม้อีกยี่สิบบาท เป็นเมื่อกี้เท่าไหร่แล้วคุณยาย สอง คุณยายจำได้ไหมเมื่อกี้เท่าไหร่แล้ว จำไม่ได้แล้ว สองร้อย สองร้อยยี่สิบ อ่ะ สองร้อยสี่สิบบาท วันนี้หมดไป สองร้อยสี่สิบบาท จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้จ้า